สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาสปอยมังงะไว้เรื่องหนึ่งนะ มีชื่อเรื่องว่าหนึ่งปรารถนาสามชาติภพนะคะ เริ่มเรื่องมาเนี่ยเราก็จะเจอกับชายหนุ่มสองคนที่กำลังนอนทับกันอยู่ที่เตียง ซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็คือพระเอกแล้วก็นายเอกของเรื่องนะ พระเอกเนี่ยมีชื่อว่าอีโม ส่วนนายเอกเนี่ยมีชื่อว่าเซิ่งชินเชวน นายเอกเนี่ยก็บอกพระเอกนะ ว่าให้พระเอกเนี่ยแต่งเข้าตระกูลของนายเอกสักที เพราะว่าเรื่องของทั้งสองคนเนี่ยก็มาถึงขั้นนี้แล้ว พระเอกนะก็บอกว่าไม่แต่ง นายเอกก็บอกว่าถ้าหากวันนี้ยังไม่แต่งเนี่ยพรุ่งนี้จะแต่งก็ย่อมได้ พระเอกก็บอกอีกนะว่าเคยพูดไปแล้วนี่ว่าถ้าหากนายเอกใส่ใจในความสัมพันธ์ของทั้งสองมากเพียงนี้ พระเอกก็ไม่สามารถที่จะฝืนใจแต่งงานกับนายเอกได้ นายเอกก็บอกนะคะว่าถึงยังไงอ่ะพระเอกก็จะต้องแต่งงานกับนายเอกเท่านั้น แล้วจู่ๆนายเอกก็ไอออกมาเป็นเรื่องนะ แต่ว่าเหมือนกับพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้ตกใจอะไรกับการที่นายเอกเนี่ยไอออกมาแบบนี้ เพราะว่าเหมือนพระเอกเนี่ยจะรู้ว่าสภาพร่างกายของนายเอกเนี่ยอ่อนแอ พระเอกเนี่ยก็กอดนายเอกนะ แล้วพูดว่าถ้าหากนายเอกเนี่ยยังพูดถึงเรื่องการแต่งงานของทั้งสองคนอีกแล้วก็ ก็ย่อมไม่ต่างกันเลย นายเอกเนี่ยก็คิดนะคะว่าไม่รู้ว่าสภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยจะ เอ่อสามารถรอพระเอกได้อีกกี่ปี ภาพเนี่ยก็จะย้อนเหตุการณ์มาในวันที่ทั้งสองคนเนี่ยได้พบกันนะ บ่ายวันหนึ่งเนี่ยก็มีสาวรับใช้นะคะ วิ่งมาแล้วก็บอกว่านายเอกเนี่ยถูกงูกัดใครก็ได้ช่วยนายเอกด้วย ทุกคนนะคะก็มาดูว่านายเอกเนี่ยเป็นไงบ้าง แล้วก็แม่ของนายเอกนะคะ ก็บอกว่าป้อนยาถอนพิษให้นายเอกหรือยัง ก็มีรับใช้คนหนึ่งนะคะ บอกว่าป้อนทั้งยาถอนพิษแล้วก็ยารักษาโรคให้นายเอกแล้ว พ่อก็บอกนะคะว่าเป็นงูชนิดไหนกัดบริเวณไหนของนายเอก สาวรับใช้ก็บอกนะคะว่างูตัวนั้นเนี่ยใหญ่เท่ากับปากชาม มีสีดำตลอดทั้งตัว แต่ว่าส่วนท้องเนี่ยจะเป็นสีทองประกาย แล้วก็กัดไปที่มือนายเอก พ่อนายเอกนะคะก็พูดว่าตั้งแต่ที่นายเอกเนี่ยตกลงไปในโพรงน้ำแข็ง ตอนนายเอกเนี่ยอายุแปดขวบ ติดอยู่กับข้างล่างเนี่ยจนส่วนล่างของร่างกายทั้งหมดของนายเอกเนี่ยก็ใช้งานไม่ได้เลย วันนี้อ่ะก็ยังจะยังถูกงูกัดอีก โอ้ยเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องเลย นายเอกเนี่ยก็บอกนะคะว่ามันไม่ใช่ความผิดของพ่อแล้วก็งูตัวนั้นเลย นายเอกอ่ะเห็นว่ามีสิ่งสกปรกอ่ะตกลงไปในถ้วยชา ก็เลยสาดน้ำในถ้วยชาออก แต่กลับลากบนตัวงูแบบไม่ได้ตั้งใจ งูตัวนั้นก็เลยกัดนายเอก เพราะงั้นก็เลยเป็นความผิดของนายเอก พระเอกเนี่ยก็โผล่ออกมานะ แบบร่างที่ไม่มีใครเห็นเลยนะ มีแค่นายเอกเห็นเท่านั้น พระเอกเนี่ยก็บอกว่านายเอกอะรู้ตัวด้วยเหรอว่าแบบทำผิดอะไรเงี้ย แล้วนายเอกอะพอลืมตาก็เห็นลางๆนะว่ามีคนอะยืนดูอยู่ แต่ก็ไม่รู้จักคนนั้นเลย พระเอกเนี่ยก็บอกว่าเป็นงูที่นายอะสาดน้ำชาร้อนๆใส่ไง พระเอกเนี่ยก็พูดอีกนะว่าชาเพียงนิดเดียวเนี่ยทำอะไรพระเอกไม่ได้หรอก แต่ว่านายเอกนะสิถูกพิษพระเอกเต็มๆเลย คงคงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน นายเอกเนี่ยก็คิดนะคะว่าคงจะเป็นชะตากรรมของตัวเอง พระเอกเนี่ยก็บอกนะ ว่าให้นายเอกเนี่ยมาทำข้อตกลงกันไหม พระเอกเนี่ยจะไว้ชีวิตนายเอก แต่หลังจากหนึ่งปีเนี่ยนายเอกเนี่ยจะต้องช่วยให้พระเอกเนี่ยผ่านด่านเคราะห์แล้วก็พระเอกเนี่ยรับปากว่าจะทำให้นายเอกเนี่ยกลับมาแข็งแรง นายเอกเนี่ยก็คิดนะคะว่าร่างกายของนายเอกเนี่ยจะช่วยให้พระเอกผ่านด่านเคราะห์ยังไงก่อน พระพระเอกเนี่ยก็บอกนะคะว่าพระเอกเนี่ย จะไม่หลอกลวงนายเอกเลย ให้นายเอกเนี่ยวางใจได้ หลังจากหนึ่งสัปดาห์ต่อมานะคะ ดูเหมือนว่าสภาพร่างกายของนายเอกเนี่ยจะดีขึ้นมากแล้วนะ ทุกคนเนี่ยก็เลยมางานเลี้ยงที่บ้านของนายเอกนะคะ ทุกคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าร่างกายของนายเอกเนี่ยหายไวขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้ว ตัดภาพมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่นั่งข้างๆแม่ของนายเอก ดูเหมือนว่าคนนี้อาจจะเป็นภรรยาคนที่สองของพ่อของนายเอกนะ ขอเรียกนางว่าแม่รองนะคะ เพราะว่านายเอกเนี่ยก็เรียกแบบนี้ แม่รองเนี่ยก็บอกแม่ของนายเอกนะคะ ว่าจะขอไปดูนายเอกหน่อยว่านายเอกมีอาการเป็นไงบ้างแล้ว พอมาถึงที่ห้องของนายเอกนะคะ แม่รองเนี่ยก็ถามนะว่านายเอกเป็นไงบ้าง นายเอกก็เลยเอาพู่กันแล้วก็เอากระดาษมาเขียนนะคะ แล้วบอกว่าอาการของตัวเองดีขึ้นมากแล้วล่ะ ขอบคุณแม่รองนะที่เป็นห่วง ทุกคนคือว่านายเอกเนี่ยตอนเด็กๆอะเคยตกพงน้ำแข็งใช่ไหม อยู่นานจนทำให้ร่างกายส่วนล่างทั้งหมดใช้งานไม่ได้ แถมพูดก็ไม่ได้ด้วย นายเอกเนี่ยจึงเหมือนกับคนใบ้เลย เวลาคนอื่นเขาถาม หรือว่าคนอื่นเขาจะคุยกับนายเอกเนี่ย นายเอกเนี่ยก็มักจะใช้เป็นการเขียนแล้วก็ให้เขาอ่านแล้วก็ให้เขาตอบเองอะไรเงี้ย แม่รองนะคะก็เลยบอกให้นายเอกเนี่ยกลับบ้านพร้อมกับนางดีไหม ถึงอย่างไรเนี่ยนายเอกเนี่ยก็เป็นบุตรชายคนโตนะที่จะต้องสืบทอดตระกูล เดี๋ยวทุกคนจะงงตรงนี้นะคะ ขออธิบายเสริมนะ คือว่านายเอกเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านหลักกับพ่อแล้วก็แม่นะ เหมือนนายเอกเนี่ยจะย้ายมาอยู่อีกบ้านนึง เพราะว่าด้วยสภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยที่ใช้งานไม่ได้ ไม่อยากเป็นภาระของใครเลย เรามาต่อกันนะคะ นายเอกเนี่ยก็ใส่หน้านะ แล้วแม่รองเนี่ยก็บอกว่างั้นก็แล้วแต่นายเอกเลย อ่า แล้วนายเอกเนี่ยถูกถูกใจคุณหนูบ้านไหนไหม อ่า พ่อแม่นายเอกเนี่ยเป็นห่วงนะ แล้วถ้ามีแบบทายาทสืบสกุลอยู่ข้างๆด้วยเนี่ยก็คงจะดี นายเอกก็บอกนะคะว่ายังมีน้องชายอยู่ น้องชายเนี่ยเป็นคนฉลาด เพิ่งได้ยินมาว่าสอบเข้ารับราชการได้ ส่วนเรื่องทายาทและก็เรื่องสืบทอดสกุลเนี่ยให้น้องชายเนี่ยช่วยแบกรับไว้จะดีกว่า น้องชายที่หมายถึงนี้เนี่ยก็คือลูกของแม่รองนะคะ แม่รองเนี่ยก็ยิ้มนะแล้วบอกว่าเอองั้นก็ให้นายเอกเนี่ยรีบพักผ่อนเถอะนายเอกเนี่ยก็ยิ้มแล้วก็โบกมือ bye bye แม่รองนะ แต่พอแม่รองเนี่ยไปแล้วใช่ไหมนายเอกเนี่ยก็แบบเฮ้ยอีกแล้วหรอนายเอกเนี่ยก็คิดนะคะว่าแม่รองเนี่ยยังคงกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะไปแย่งชิงกิจการครอบครัวอีกหรือไง จู่ๆนะคะก็มีโรงพักมานะนายเอกเนี่ยก็รู้นะคะว่าพระเอกเนี่ยมาแล้ว นายเอกเนี่ยก็บอกนะคะว่าพระเอกอะมาแล้วหรอ พระเอกเนี่ยก็พรางตัวอยู่นะทุกคน พระเอกเนี่ยก็เขียนนะคะว่าใช่ฉันมาแล้วนายเอกเนี่ยก็บอกนะคะว่าหลายปีมานี้อ่ะคนในครอบครัวไม่มีใครเขียนพู่กันสนทนากับนายเอกเลย แต่พระเอกเนี่ยกลับตกตอบโต้นายเอกโดยแบบใช้พู่กันเขียนอะไรเงี้ย พระเอกเนี่ยเป็นงูที่ดีจริงๆเลย ถึงจะแบบพรางตัวอยู่ก็เถอะ พอแบบตอบโต้กันเสร็จใช่ไหมคะนายเอกก็บอกนะว่าเหนื่อยแล้วช่วยพาไปที่เตียงหน่อย พระเอกเนี่ยก็อุ้มนายเอกไปนะ แล้วบอกว่าดีกับข้าเนี่ยข้าก็จะดีตอบ พระเอกเนี่ยยังพรางตัวอยู่นะคะทุกคน พอไปที่เตียงเนี่ยนายเอกเนี่ยก็บอกนะคะ ว่าพระเอกเนี่ยเห็นนายเอกเป็นยังไงบ้าง พระเอกเนี่ยก็บอกนะคะ ว่าถ้าช่วยพระเอกเนี่ยผ่านด่านเคราะห์ได้เนี่ยถือว่าเป็นคนดีนายเอกเนี่ยก็บอกนะคะ ไม่ทราบว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่า ทุกคนคือว่าพระเอกเนี่ยสามารถอ่านความความคิดนายเอกได้นะ ทั้งสองคนเนี่ย ไม่เขียนตอบโต้กันก็จะสามารถอ่านความคิดกันได้นะคะ ก็ตัดภาพมาที่ฤดูกาลต่างๆที่ผ่านมานะคะ ถึงแบบทั้งสองเนี่ยจะไม่ได้คุยกันใช่ไหม แต่พระเอกเนี่ยก็อยู่ข้างๆนายเอกเสมอนะ ในทุกๆฤดูกาลเลยที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว ถึงแม้ว่าจะแบบพระเอกเนี่ยจะไม่ปรากฏตัวให้นายเอกได้เห็นเลย ตัดภาพมาในอดีตของพระเอกสักหน่อยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเกิดไฟสงครามกระจายไปทั่วทั้งเมือง ยังลุกลามไปในที่หุบเขาต่างๆ ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ยังเป็นงูน้อยที่โง่เขลานะคะ ใช้ชีวิตในฤดูใบไม้ผลิ จำศีลในฤดูหนาวไม่รู้เรื่องอะไรเลย จนไปพบกับเซียนนะคะ ที่ออกมาตามล่าปีศาจ เห็นว่าพระเอกเนี่ยขี้เกียจแล้วก็ซ่อนพลังที่แข็งแกร่งไว้ เซียนคนนั้นเนี่ยก็เลยขอยืมพลังจากพระเอกนะคะ แล้วก็จัดการกับพวกปีศาจเสร็จใช่ไหมคะ เซียนคนนั้นเนี่ยก็ได้จากไปแล้วก็ทิ้งพระเอกเนี่ยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการบำเพ็ญเพียรเลย พระเอกเนี่ยก็ได้แต่ดูดซับพลังจากพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์นะคะ แล้วก็เริ่มบำเพ็ญเพียร พอแบบพระเอกนะคะ เริ่มมีพลังขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็ทำให้มีสัตว์มากมายมาลุมล้อม แล้วก็มีมารเนี่ยมาดูถูกเหยียบหยามพระเอกนะคะ พระเอกเนี่ยที่มีนิสัยลับสงบใช่ไหมคะ ก็เริ่มรู้สึกรำคาญ แล้วก็ฝึกฝนบำเพ็ญเพียรเนี่ยจนตกไปอยู่ในเส้นทางของมารนะคะ สุดท้ายเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ลงมือสังหารแล้วก็ฆ่าทุกคนนะที่อยู่ข้างกายพระเอกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมารที่มาดูถูกพระเอก หรือว่าแบบเอ่อสัตว์ที่เล็กแล้วก็สัตว์ใหญ่ที่เคยแบบมาอยู่ข้างกายพระเอกนะคะ ต่างภาพมาในปัจจุบันนะคะ พระเอกแล้วก็นางเอกเนี่ยก็เล่นหมากล้อมกันอยู่นะ ซึ่งตอนตอนนี้เนี่ยพระเอกเนี่ยก็พรางตัวเองอยู่นะคะทุกคน เวลาที่พระเอกเนี่ยอยู่กับนางเอกเนี่ยจะพูดหรือว่าจะคุยสนทนากับนางเอกเนี่ย พระเอกเนี่ยก็จะใช้แบบเป็นการอ่านความคิดของนางเอกเอานะคะ หรือไม่เนี่ยก็จะใช้แบบเป็นการเขียนด้วยพู่กันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็กำลังพูดถึงเรื่องที่บ้านเกิดของพระเอกอยู่นะ แล้วแล้วอยู่ๆเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ลุกขึ้นนะคะ แล้วก็บอกว่าพระเอกเนี่ยมีเรื่องที่แบบจะต้องไปจัดการให้นางเอกเนี่ยรีบไปพักผ่อน นางเอกเนี่ยก็ตกใจนะคะ แล้วบอกว่าให้รอแป๊บนึง นางเอกเนี่ยก็จะแบบรีบไปหาแบบ พู่กันหรือว่าเออกระดาษเนี่ยมาเขียนให้พระเอกนะคะ แต่ว่าดันไปชนเข้ากับโต๊ะหมากล้อมนะคะ พระเอกเนี่ยก็เลยรับนางเอกไว้นะคะ นางเอกเนี่ยก็บอกนะคะว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ จะไปที่ไหน เกิดอะไรขึ้น พระเอกเนี่ยก็เขียนตอบกลับมานะ ว่าไปเอาคาบงูที่หายไปเมื่อสองร้อยปีก่อนกลับมา ถ้าเร็วที่สุดเนี่ยก็น่าจะสองเดือน แต่ว่าถ้าช้าที่สุดเนี่ยก็น่าจะครึ่งปี นายเอกเนี่ยก็เลยบอกนะคะว่าทำไมมันนานจังเลย พระเอกเนี่ยก็บอกนะว่าหุบเขานี้มีจิตวิญญาณอยู่เยอะนะ ถ้านายเอกเนี่ยเหงาเนี่ยก็ให้นายเอกเนี่ยจุดธูปอัญเชิญแบบดวงวิญญาณมาคุยกับนายเอกได้ นายเอกก็คิดนะคะว่ารู้จักงูแบบพระเอกเนี่ยก็มากพอละ ยังจะให้ไปรู้จักผีสางที่อื่นอีกทำไม นายเอกก็งอนเลยนะคะทุกคน พอแบบพระเอกอะมองหน้านายเอกใช่ไหมนายเอกก็หลบสายตา พระเอกก็เลย บอกว่าข้าจะไปแล้ว นายเอกก็บอกนะคะว่าเดี๋ยวก่อน พระเอกก็เลยถามนะคะว่ามีอะไรอีก นายเอกอะก็เลยบอกนะคะว่าพระเอกอะมีบุญคุณกับนายเอกมาก เมื่อมาบอกลากันแล้วเนี่ยก็ให้นายเอกอะได้เห็นหน้าพระเอกสักครั้งหนึ่งได้ไหม ขออธิบายเสริมนะคะทุกคน นายเอกแล้วก็พระเอกเนี่ย อ่าแบบเหมือนแบบนายเอกอะยังไม่เคยได้พบหน้าพระเอกแบบจริงจังสักครั้งหนึ่งเลยนะ เหมือนแบบพระเอกอะจะพรางตัวอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่ง นายเอกอะเคยพบกับพระเอกก็ตอนที่ครั้งแรกเลยที่แบบว่านายเอกอะถูกพระเอกอะกัดใช่ไหม แล้วก็ลืมตาขึ้นมาแต่ว่ามันเบลอๆตอนแรกเลยนะทุกคน เพราะว่าตลอดโดยมาพระเอกอะแบบจะพรางตัวเองอยู่ตลอดเลยไง ซึ่งแบบจะคุยกับนางเอกก็ใช้เป็นการแบบเขียนพู่กันเอาอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เลยแบบทำให้นายเอกอะไม่เคยได้เห็นหน้าพระเอกสักครั้งเลย นายเอกเนี่ยก็เลยแบบรู้สึกว่าเอออยากแบบอยากเห็นหน้าพระเอกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่าเรามาต่อกันต่อนะคะ พอแบบนายเอกอะขอร้องพระเอกให้เปิดหน้าใช่ไหมพระเอกก็บอกนะคะว่าได้ พอแบบนายเอกอะได้เห็นหน้าพระเอกอะ ทุกคนแบบลูกเราเขินมากอะแบบหน้าแบบเป็นลูกมะเขือเทศไปแล้วทุกคน ก็คือแบบนายเอกก็ตะลึงนะตะลึงความหล่อของพระเอกอะแบบจนแบบลืมหายใจไปเลยอะพระเอกนะคะ ก็เขียนใส่กระดาษนะบอกว่า อ่า อะไรอะนายเอกอะแบบเป็นอะไรมากไหมอะไรเงี้ยแล้วนายเอกอะก็เขียนใส่กระดาษบอกพระเอกนะคะ บอกว่าพระเอกเนี่ยสง่างามมากเลย พระเอกเนี่ยก็เลยเขียนกลับมานะ บอกว่านายเอกเองก็งดงาม บริสุทธิ์ดุจสวรรค์ปั้นปั้นแต่งอะไรเงี้ย พอแบบดูที่พระเอกเขียนเสร็จใช่ไหม นายเอกก็แบบบอกว่าเอ้าตัวเองเหรอ พระเอกเนี่ยก็แบบยิ้มนะ แล้วนายเอกก็แบบหน้าแดงเลย แล้วแบบพอแบบพระเอกชมเสร็จใช่ไหมอ่านายเอกก็บอกว่านายเอกเนี่ยชมพระเอกด้วยใจจริงนะ แต่ว่าพระเอกเนี่ยกลับแบบล้อนายเอกเล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยนายเอกเนี่ยเกิดหลงกลพระเอกไปแล้วไหมล่ะ เจ้างูมันร้ายจริงๆทุกคน แล้วแบบดูแบบทำลูกฉันหน้าแดงไปหมดเลย พระเอกเนี่ยก็บอกนะคะ ว่าเออขอตัวไปก่อนนะบอกผม ดูเหมือนแบบพระเอกอะจะรีบด้วยทุกคน แล้วนายเอกเนี่ยก็บอกนะคะ ว่าจะรอพระเอกกลับมานะ ก็ตั้งแต่ที่พระเอกจากไปนะคะ ก็ยังไม่ได้ยินข่าวๆอะไรเลยนายเอกก็ได้แต่ห่วงนะคะ ว่าพระเอกจะเจอข้ามงูไหมจะปลอดภัยดีหรือเปล่าจะกลับมาเมื่อไหร่ วันหนึ่งเนี่ยนายเอกเนี่ยก็รอนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหงามากเลย หากตนเองเนี่ยจุดธูปเรียกภูผีสองสามตนเนี่ยมาเล่นด้วยเนี่ยก็คงจะไม่คิดถึงพระเอกนะคะ แต่แล้วน้องเนี่ยก็ต้องปิดปากนะ แล้วบอกแล้วน้องก็บอกว่าทำไมข้าถึงเอ่ยคำนี้ขึ้นมาล่ะ นายเอกเนี่ยก็ได้แต่รอพระเอกนะคะ แล้วก็บ่นว่าคิดถึงพระเอกจังเลยทำมาวันนี้นะก็เป็นวันเกิดของแม่นายเอกนะ แถมยังเป็นวันไหว้พระจันทร์อีกด้วยนายเอกเนี่ยก็ตั้งใจนะคะ ว่าวันนี้จะทำบะหมี่ไปอวยพรวันเกิดให้แม่ ทุกคนในห้องครัวเนี่ยพอเห็นนะคะ ก็คิดว่าถ้าแม่นายเอกรู้นะคะ ว่านายเอกตั้งใจทำขนาดนี้ต้องแบบดีใจมากแน่ๆเลย แต่ว่าคนรับใช้ที่สนิทกับนายเอกคอยดูแลนายเอกตลอดก็บอกนะคะ ว่าแม่นายเอกเย็นชากับนายเอกมาก แม้แต่คำขอบคุณสักคำมันยังไม่มีเลย พอนายเอกทำเสร็จใช่ไหมคะนายเอกก็ให้คนรับใช้อ่ะไปส่งที่จวนแม่นะ แต่ว่าคนรับใช้ของน้องอ่ะก็บอกนะคะ ว่าทำไมนายเอกถึงไม่ไปส่งด้วยตัวเองนายเอกก็บอกนะคะว่าให้พาตัวเองเนี่ยกลับเข้าห้อง พอถึงตอนเย็นนะคะนายเอกก็ไปฉลองวันเกิดกับแม่ด้วยนะ พอสักพักหนึ่งเนี่ยแม่ของนายเอกเนี่ยก็บอกให้คนรับใช้ที่สนิทกับนายเอกเนี่ยพานายเอกเนี่ยกลับห้องได้แล้ว ถ้าร่างกายเนี่ยโดนลมแบบนานๆอ่ะเดี๋ยวแบบมันมันจะไม่ค่อยดี พอแบบคนรับใช้อะพานายเอกกลับมาที่ห้องใช่ไหมก็บอกว่าถ้านายเอกต้องการอะไรก็แค่สั่งกระดิ่งเรียกก็พอนะ พอคนรับใช้ออกไปอ่ะนายเอกก็เอาแต่คิดถึงพระเอกอย่างเดียว คิดนู่นคิดนี่เกี่ยวกับพระเอกจนนายเอกก็ไม่ได้หลับได้นอนเลย แล้วจู่ๆก็มีเสียงเรียกนายเอกขึ้นมานะ แล้วบอกว่าตนเองน่ะเป็นภูบุปผาที่อยู่ในสวน หลายปีมานี้ติดหนี้บุญคุณนายเอกเยอะมากเลย เพราะว่านายเอกรดน้ำให้ทุกวัน ภูบุปผาก็บอกอีกนะคะ ว่าเมื่อครู่นายเอกเมาแล้วก็เทสุราลงบนตัว ภูภูบุปผานะคะ เพราะงั้นภูบุปผาจะมาตอบแทนบุญคุณนายเอกด้วยการจะมีอะไรกับนายเอกด้วยนั่นเองค่ะ แต่ก็จะมีประโยคนึงนะคะ ที่ภูบุปผาเนี่ยบอกกับนายเอกนะคะ ว่านายเอกเนี่ยงดงามบริสุทธิ์ดุจสวรรค์ปั้นแต่งจริงๆ แบบนายเอกอะจู่ๆนายเอกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็พบอีกทีก็คือตัวเองอะก็อยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้อ่ะ KIWI ก็ไม่รู้นะว่าภูบุปผาแล้วก็นายเอกอ่ะแบบมีอะไรกันหรือยังนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ทราบจริงๆค่ะ อ่านายเอกนะคะก็คิดนะคะว่าคงจะต้องเป็นพระเอกแน่ๆเลยที่เป็นคนทำให้นายเอกเนี่ยต้องฝันแบบแบบนี้ ต้องเป็นพระเอกแน่นอนเลย แล้วก็คือน้องก็หน้าแดงไปเลยทุกคน ก็หลังจากที่นายเอกแช่ตัวในน้ำนานเกินไปนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยยิ่งอ่อนอ่อนแอมากยิ่งขึ้น พอดื่มยาเนี่ยก็อ้วกออกมาสภาพร่างกายเนี่ยย่ำแย่กว่าเดิม แม่นายเอกเนี่ยพอรู้นะคะ ก็มาดูนายเอกนะนายเอกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจใครเลยนะ ก็เอาแต่คิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยพระเอกเนี่ยจะกลับมา โอ้โห ก็คือแบบ คนแบบ แฟนต้องมาก่อนนะนะ แต่แล้วจนในที่สุดอ่ะพระเอกก็กลับมาแล้วนะทุกคน โอ้ยดีใจด้วยนะนายเอก ก็คือพอแบบนายเอกตื่นขึ้นมาใช่ไหม ก็เห็นว่าพระเอกกลับมาแล้วนายเอกก็ดีใจมากนะ พระเอกก็บอกนะคะ คิดว่านายเอกจะรอพระเอกไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คงแบบจะทรมานมากสินะ เอ่อกลิ่นยาถึงแบบได้คุ้มไปทั่วห้องเลย จากนั้นอ่ะพระเอกก็อุ้มนายเอกขึ้นมานะ แล้วก็พานายเอกไปแช่น้ำพุร้อนที่หุบเขา ซึ่งเป็นน้ำพุร้อนที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายนะคะ นายเอกก็บอกนะคะ ว่าขอบคุณพระเอก แต่ว่าอยากใช้หมึกแล้วก็พู่กันเขียนให้พระเอกดู แต่ว่าปากเขาแบบนี้ก็คงจะไม่มีสินะ พระเอกก็บอกนะคะว่าพระเอกเคยรับปากนายเอกแล้วว่าจะตอบแทนนายเอก พระเอกก็เลยได้ใช้พลังนะคะทำให้นายเอกเนี่ยมีเสียงขึ้นมา หลังจากทำให้เสร็จใช่ไหมคะนายเอกเนี่ยก็ไอออกมานะ แล้วก็มีเสียงของกันไอด้วยนะนายเอกเนี่ยก็บอกว่าฉันมีเสียงแล้ว นายเอกเนี่ยพอแบบมีเสียงแล้วใช่ไหมคะ น้องก็บอกพระเอกว่าอ่า อีกสองเดือนนะพระเอกถึงจะกลับมานี่ พระเอกก็บอกนะคะว่าเมื่อเสร็จธุระแล้วก็ย่อมต้องกลับมาสิ นายเอกก็บอกนะคะ ว่าเรื่องที่น้องอ่ะมีเสียงแล้วอ่ะอย่าเพิ่งไปบอกใครนะ น้องก็ถามอีกนะคะ ว่าได้ข้ามงูกลับมาแล้วหรอ พระเอกก็บอกนะคะว่าได้มาแล้ว เด็กเอกก็บอกว่า เออก็ดีแล้วล่ะ แล้วพระเอกก็ถามนายเอกนะคะ ว่านายเอกป่วยได้ยังไง นายเอกก็บอกนะคะว่าแค่ดื่มสุราชมจันทร์แล้วก็แช่น้ำเย็นก่อนนอนก็เลยป่วย คงจะสู้เกล็ดหนาๆของเจ้าไม่ได้สินะ แล้วพระเอกเนี่ยก็ แบบคุยกันเสร็จใช่ไหมคะ แล้วแบบพระอาทิตย์เนี่ยก็ขึ้นมานะทุกคน แล้วเป็นภาพที่สวยมากๆทุกคน นางเอกเนี่ยก็หันมามองพระเอกนะคะ แล้วเหมือนแบบมีเรื่องจะพูดกับพระเอก แต่ว่าสะดุดล้มจนแบบแบบตัวเองอะจมน้ำอะทุกคน แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะทุกคน นางเอกก็ได้เห็นร่างกายของพระเอกอันนะ อืม ทุกคนก็ดูรูปเอาอันนะ รู้สึกว่ารูปนี้คงจะบรรยายให้ไม่ได้จริงๆอะนะทุกคน ก็จบตอนที่ หนึ่งถึงห้า ของเรื่องหนึ่งปรารถนาสามชาติภพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่อง KIWI ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าสปอยผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย